สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะที่ทักเข้ามาหาป้าหมูนะคะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการดื่มคอมบูชามีประโยชน์จริงไหม มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ป้าหมูก็ จะมาแนะนำการดื่มคอมบูชานะคะวันนี้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าคอมบูชาคือเครื่องดื่มนะคะ ไม่ใช่ยา รักษาโรคไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แต่คอมบูชามีจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกายนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่ ร่างกายของมนุษย์นะคะ ต้องการนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ จุลินทรีย์ที่ดีก็จะเป็นพรีไบโอติก โปรไบโอติกนะคะ ที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีสำหรับลำไส้นะคะ เราดื่มไปสักพักนะคะ จุลินทรีย์ ที่เราดื่มเข้าไปนะคะ ก็จะเข้าไป ฆ่าจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีในลำไส้ของเรานะคะ ก็จะแทนที่ด้วย จุลินทรีย์ที่ดีนะคะ เพื่อนๆดื่มไปช่วงแรกๆนะคะ อาจจะมีท้องอืดท้องเฟ้อบ้างนะคะ มีกรดมีลมในกระเพาะอาหารนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เพื่อนๆต้องกินยาลดกรดช่วยก่อนนะคะ ใน ระหว่างที่ดื่มคอมบูชาแรกๆนะคะ เพราะว่าลำไส้เขากำลังปรับตัวนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆดื่มไป สัก 3-4 วันนะคะ ก็จะรู้สึกว่าอึดอัดท้อง มีลมในท้อง มีกรดในท้องเยอะนะคะ เพื่อนบางคน ก็เลิกดื่มไปเลย โอ๊ยรู้สึกอึดอัดไม่ดีเลย ป้าหมูแนะนำให้เพื่อนๆอดทนก่อนนะคะ ถ้ามีลมมีกรดในท้องนะคะ ให้กินยาลดกรดนะคะ ช่วยเบื้องต้นไปก่อนนะ คนไหนที่ธาตุหนักจริงๆนะ ป้าหมูแนะนำให้ตื่นเช้าขึ้นมาดื่มก่อนเลย1แก้ว 1แก้วก็ประมาณ150 ml ได้นะคะ กำลังพอดีนะ แล้วก็หลังอาหารกลางวัน แล้วก็ก่อนนอนอีก1แก้วนะคะ คนไหนที่ธาตุหนักมากๆนะ เพื่อนๆ จะรู้สึกเองเลยนะคะ ว่าเวลาที่ของเสียออกมาแล้วนั้น ป้าหมูขออนุญาตพูดนะคะ จะมีกลิ่นคาวมาก มีกลิ่นสารเคมีตกค้างนะคะ เป็นกลิ่นสารเคมีตกค้างในลำไส้นะคะ เพื่อนท่านใดที่มีไขมันสะสมนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่า จะมีเป็นวุ้นขาวๆเหลืองๆติดออกมาด้วย นั่นคือไขมันที่เกาะตามลำไส้นะคะ เป็นไขมันที่เกาะที่ผนังลำไส้ของเรานะคะ เขาก็จะถูกกวาดออกมาด้วย เพราะว่าคอมบูชาดื่มเข้าไปนะคะ เขาจะล้างไส้ล้างพุงเราสะอาดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ เพราะว่า ป้าหมูและคนในบ้านนะคะ ดื่มมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ป้าหมูก็พูดจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยนะคะ แล้วมีสมาชิกหลายท่านนะคะ ที่ทักถามป้าหมูว่า ป้าหมูคะ หนูเป็นกระเพาะอาหาร เป็นกรดไหลย้อน ดื่มได้ไหม ดื่มได้นะคะ เพื่อนๆ ป้าหมูบอกว่าดื่มได้ แต่ควรจะดื่มพร้อมมื้ออาหารนะคะ แล้วก็อย่าดื่มมากเกินไป คอมบูชาเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยมากนะคะ แต่ก็ไม่ควรดื่มมากจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ที่ป้าหมูบอกว่าคอมบูชาไม่ใช่ยานะคะ เพราะว่า มีเพื่อนหลายท่านบอกว่าอ้าวแล้วมีจุลินทรีย์ดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำไมถึงรักษาโรคไม่ได้ มันไม่ใช่ยานะคะ เพื่อนๆมันเป็นเครื่องดื่มนะคะ แต่ว่ามันจะไปช่วยระบบขับถ่ายของเราให้ ไม่มีสิ่งตกค้าง ไม่มีของเสียตกค้างนะคะ เขาก็จะ ช่วยปรับลำไส้ของเราให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าร่างกายมนุษย์ ระบบขับถ่ายเป็นปกตินะคะ เราก็จะไม่เก็บกักของเสียหรือสารเคมีตกค้างไว้ในร่างกายนะคะ สุขภาพของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ เพื่อนๆ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นยารักษาโรคนะคะ ป้าหมูฝากถึงพ่อแก่แม่เฒ่านะคะ ที่เข้าใจผิดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำหมักชีวภาพหรือเครื่องดื่มคอมบูชานะคะ ก็ไม่ใช่ยานะคะ เพื่อนๆ เข้าใจแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำหมักชีวภาพ เครื่องดื่มคอมบูชา ไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะ แต่เครื่องดื่มคอมบูชานะคะ เขามีกรดมีจุลินทรีย์ที่ดีสำหรับร่างกายมนุษย์นะคะ เขาจะเข้าไปปรับสมดุลของร่างกายนะคะ สุขภาพของเรานะคะ ถ้าเราขับถ่ายได้เป็นปกตินะคะ ไม่มีสิ่ง สกปรกสารเคมีตกค้างในร่างกายนะคะ ผิวพรรณเราก็จะเปล่งปลั่งนะคะ หน้าตาก็จะสดชื่นนะคะ คนไหนที่ท้องผูกนะคะ ไม่เข้าห้องน้ำเลย 2 วัน 3 วันดูสิคะ หน้าตาเหยเก ไม่สดชื่นนะคะ ป้าหมูถึงแนะนำให้เพื่อนๆอดทนดื่มนะคะ ในช่วงแรกๆ ป้าหมูบอกได้เลยว่าสัปดาห์แรกนะคะ จะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อทุกคนนะคะ ป้าหมูก็ไม่การันตีว่าทุกคนไหมนะ แต่สำหรับ คนในบ้านป้าหมูนะคะ คือพบอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เป็นเรื่องปกติ นะ เราก็อดทนนะคะ ดื่มยาลดกรดช่วยนะคะ แต่พอผ่านไปอาทิตย์แรก พอลำไส้เราปรับตัวเข้าที่แล้วนะคะ การทำงานของลำไส้เขาก็จะเป็นปกติมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วคอมบูชานะคะเขาก็จะมีกรดมากนะคะ จะมีผลกับฟันนะคะเพื่อนๆเขามีข้อดีเขาก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็อย่าดื่มให้มากจนเกินไปนะคะ ดื่มเพียวๆตรงๆเลยนะคะ ก็จะมีผลกระทบต่อฟันในระยะยาวนะคะ ฟันก็อาจจะก่อนจะผุได้นะคะ เด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ ควรดื่มผสมในน้ำสะอาดนะคะ หรือน้ำแข็งนะคะ และใช้หลอดดูด นะคะ ในการดื่มคอมบูชานะ ไม่อยากให้ดื่มตรงๆเพียวๆนะคะ เพราะว่า ฟันเราจะไป มีปฏิกิริยา กับกรดที่ดื่มเข้าไปนะคะ แต่เป็นกรดผลไม้ก็คือเป็นกรดที่ดีนะคะ แต่ยังไงเราก็ต้องรักษาฟันของเราไว้ด้วยนะคะ ป้าหมูถึงแนะนำให้ผู้ใหญ่และเด็กนะคะ ดื่มผสมในน้ำสะอาดหรือน้ำแข็งนะคะ และใช้หลอดในการดูดนะคะ และผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ทักมาถามป้าหมูนะคะ ว่าดื่มได้ไหม ป้าหมูตอบได้เลยนะคะ ว่าดื่มได้ แต่ไม่ใช่ยารักษาโรคเบาหวานนะคะ เพื่อนๆ ดื่มได้นะคะ เพราะว่าสามีของป้าหมูก็เป็นโรคเบาหวานนะคะ ป้าหมูก็คิดค้นสูตรที่หลีกเลี่ยงน้ำตาลนะคะ หรือว่าใส่น้ำตาลน้อยลงนะคะ ก็สามารถที่จะดื่มได้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่เป็นโรคเบาหวานก็ยังต้องปรึกษาแพทย์นะคะ รับยา ที่กินประจำนะคะ แล้วก็พบแพทย์ตามนัดด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันดื่มคอมบูชาแล้วฉันรักษาโรคเบาหวานได้ อันนั้นป้าหมูไม่เคยพูดว่ารักษาโรคได้เลยนะคะ คือเขาทำให้ ระบบ ในร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกติมากขึ้นนะคะ เราก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ คือคนที่เป็นเบาหวานเขาก็ไม่ใช่ให้ งดน้ำตาลซะทีเดียวนะคะ เขาไม่ได้ให้งดเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลตกก็ เกิด หน้ามืดวูบเป็นลมได้อีกนะคะ เครื่องดื่มคอมบูชาก็ยังดื่มได้นะคะ ป้าหมูก็บอกไปแล้วว่า สามีของป้าหมูเป็นโรคเบาหวานนะ ป้าหมูถึงคิดค้นสูตร ต่างๆนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็คือจะหลีกเลี่ยงน้ำตาลนะคะ หรือใส่ก็ใส่ในปริมาณที่น้อยมาก เพราะฉะนั้น สมาชิกที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ทำตามคลิปที่ป้าหมูสอนแต่ละคลิปนะคะ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะคะว่าดื่มได้ เพราะว่าบ้านป้าหมูนั้น สามีของป้าหมูดื่มทุกวันค่ะ ดื่มทุกวันนะ แต่ก็ยังไปพบแพทย์ตามนัดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แต่ยาที่กินอาจจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราควบคุมอาหารนะคะ เครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่ม น้ำอัดลมทั่วไปนะคะ ก็จะหลีกเลี่ยงนะคะ หันมาดื่มน้ำคอมบูชานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพและลำไส้เราด้วยนะคะ ป้าหมูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอที่ป้าหมูทำนะคะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ถ้าป้าหมูได้รับข่าวสารอะไรที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ด้านใดบ้างนั้นป้าหมูจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ